ก่อนเข้ารับการรักษาสายตาเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนเข้าการรักษานะคะ ก็ปกติสายตาสั้นอยู่ประมาณ 250 ข้างหนึ่ง 275 นะคะ ปกติจะใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็มีใส่แว่นตาบ้าง เวลาที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วตามีการอักเสบหรือแดงหรือแห้งมากอะค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นใส่แว่นตานะคะ
แรงจูงใจที่ทำให้ตัดสินใจอยากรักษาด้วยการทำเลสิค
แรงจูงใจที่อยากให้ทำนะคะ ก็คือศึกษามาจากทางอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วก็หาความรู้จากทางอินเทอร์เน็ตหลายๆที่โรงพยาบาลหลายๆที่อะค่ะ แล้วก็จากคำแนะนำของเพื่อนๆ จากฟังจากเพื่อนๆเล่ามาทำแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้อยากทำเลสิกอะค่ะ
คือข้อมูลของเมื่อมีการเปรียบเทียบข้อมูลแล้วของโรงพยาบาลไทยนครินทร์นี่เรารู้สึกมั่นใจตรงไหนถึงได้มาตัดสินใจทำที่นี่
ของส่วนของโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะ ก็ได้เข้าไปดูแล้วก็ได้มีคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านทำการเลสิกอะค่ะ ก็เลยแล้วก็มีช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็เป็นแรงจูงใจที่อยากให้ทำอะค่ะ
อาการสายตาหลังจากการทำเป็นยังไงบ้างคะ
อาการและสายตาหลังจากที่ทำแล้วนะคะ วันแรกที่ทำไปนะคะ หลังจากที่ออกจากห้องผ่าตัดมา 1 ชั่วโมงแรกก็มีอาการตาจะยังมองไม่เห็นชัดเลยนะคะ ยังจะมีเบลออยู่นะคะ แต่พอที่จะกลับบ้านเองได้ มาคนเดียวก็ยังกลับได้นะคะ ก็คุณหมอเขาก็จะทำการครอบตาไว้เป็นแบบใสนะคะ พอมองเห็นนะคะ 2 ตาเลยนะคะ กลับไปบ้านคุณหมอเขาแนะนำให้พักผ่อนเยอะๆ นอนหลับแล้วก็กินยาแก้ปวดอะค่ะ แต่สำหรับของตัวดิฉันเองนะคะ ก็คือไม่ได้ทานยาแก้ปวดเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็ลืมตาเห็นความสว่างเลยค่ะ เหมือนกับ ตื่นเช้ามาเราไม่ต้องคว้าหาแว่นตาอีกอะค่ะ
ความรู้สึกที่มีต่อศูนย์เลสิค แล้วก็แพทย์ที่ทำการรักษา
ความรู้สึกต่อศูนย์เลสิกนะคะ เข้าไปก็เป็นกันเองอะค่ะ กับพนักงานของศูนย์เลสิกอะค่ะ เหมือนเป็นกันเองอะค่ะ กับคุณหมอส่วนของคุณหมอนพมาศนะคะ ก็ ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนพมาศนะคะ ที่ทำให้ เหมือนมีดวงตาดวงใหม่เลยนะคะ ที่ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์หรือว่าใส่แว่นตาแล้วอะค่ะ
ผู้ป่วยรายนี้นะคะ คุณฝน คุณฝนเนี่ยเข้ามาด้วยมีปัญหาจากการใส่คอนแทคเลนส์คุณฝนเนี่ยมีสายตาสั้น ข้าง 275 แล้วก็ 250 สองข้างนะคะคุณฝนสายตาสั้นคงที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ทางเราก็แนะนำว่า หลังจากตรวจตาแล้วเนี่ยพบว่า ความโค้งกระจกตาเนี่ยปกติสามารถทำเลสิกได้ นะคะหลังจากที่ประเมินการรักษาแล้วนะคะ หมอก็แนะนำให้คุณฝนเตรียมตัวสำหรับวันผ่าตัด หนึ่งก็คือแนะนำว่าขอให้คุณฝนเนี่ยหยุดใส่คอนแทคเลนส์ก่อนผ่าตัดสัก 3 วันนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมกระจกตาให้เต็มที่ 2 ก็คือให้คุณฝน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ภายใน 1-2 วันก่อนผ่าตัดเนี่ยอย่าใช้สายตาเยอะเกินไป นะคะ 3 ในวันผ่าตัดนะคะ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ย ให้ สระผม ล้างหน้าสระผม อาบน้ำทุกอย่างมาก่อนเรียบร้อยเลยนะคะ วันนั้นอย่าใส่น้ำหอม เพราะว่าการฉีดน้ำหอมอะไรพวกนี้จะมีผลรบกวนต่อเลเซอร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่าใส่น้ำหอม ควรใส่เสื้อที่เป็นกระดุมหน้านะคะก็จะง่ายต่อการ ใส่ถอดโดยที่ไม่ต้องถอดข้ามหัวนะคะ หลังจากที่รักษานะคะ เคสนี้ผู้ป่วยมีความให้ความร่วมมือดีมากในการรักษานะคะระหว่างที่ทำผ่าตัด คนไข้เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการ ไม่สบายตาหรืออะไรทั้งสิ้น หลังผ่าตัดปุ๊บ 5 นาที คุณฝนสามารถกลับบ้านได้เลยนะคะ ผลจากการรักษา วันแรกเปิดตาหลังผ่าตัดปุ๊บ คนไข้สามารถมองเห็น 20-20 ซึ่งเป็นสายตามองเห็นปกติทั้งสองตา ภายในวันแรกเลยนะคะ ผู้ป่วยมีความพอใจมากนะคะ หลังการผ่าตัด รักษาสายตาด้วยวิธีเลสิกนะคะ เป็นการรักษาสายตาสั้นยาวเอียง ซึ่งการรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยเป็นที่นิยมทั่วโลกทำมามากกว่า 10 ปีแล้ว ได้ผลดี ปลอดภัยแล้วก็มีความแม่นยำสูงมากค่ะ การทำเลสิกไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เลสิกสามารถช่วยให้คุณมองเห็นได้อย่างคนปกติ โดยปราศจากแว่นและคอนแทคเลนส์ค่ะ